ขอบคุณนะครับที่สละเวลาอันมีค่ามาพบปะกัน นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า เรื่องของการท่องเที่ยว ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นที่สำคัญที่สุดของรัฐบาลต่อไปที่ต้องทำนะครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยเรามาพร้อมครับ ก็มีว่าที่ก็คงไม่เป็นการล้ำหน้าครับว่าที่รองนายก ดูแลฝ่ายเศรษฐกิจคุณปานปรีนะครับ มี ท่านว่าที่รัฐมนตรี กีฬาและท่องเที่ยวด้วยนะครับ มีท่านเลขานายกนะครับ มี รัฐมนตรีว่าการช่วยคลังด้วยอะไรด้วยนะครับ ผมว่าวันนี้เราพร้อมนะครับ อยากจะฟังความคิดเห็นของทาง airline ทั้งหมดนะครับ ว่ามีอะไรให้ทางรัฐบาลเราช่วยเหลือบ้างนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่จากทาง เอ โอ ที มาด้วยวันนี้นะครับ ซึ่งเราไปทำการบ้านมาล่วงหน้าแล้ว นะครับ วันนี้ก็คงจะมี solution อะไรมา เพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามทีที่ได้รับการ แต่งตั้งให้เป็นรัฐบาลที่ถูกต้องนะครับ ถวายสัตย์เรียบร้อยแล้วก็จะได้ดำเนินงานได้ทันที
ก็วันนี้นะครับเราก็ได้พา ทางผู้แทนนะครับทั้งหมด แปด สายการบินหลักของประเทศไทยนะครับหรือที่เราเรียกว่าเป็นสมาคมสายการบินแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเข้ามาพบกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในส่วนของแนวทางในการที่จะบริหารจัดการนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยมันก็สืบเนื่องไปถึงเรื่องของการการที่เราจะต้องเตรียมสล็อตสำหรับสายการบินจีนสำคัญที่สุดในขณะนี้นะครับที่จะเป็น quick win ในส่วนของการที่จะดึงเอารายได้เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ
ทางเราเองเราคิดว่า เราควรจะมีเวลาล่วงหน้าในการที่จะเตรียมตัวกับช่วงไฮซีซั่นที่จะมาเร็วๆวันนี้นะครับ ก็ต้องขอความกรุณานิดนึงว่า tourism เป็นเป็น quick win ที่ทางรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยหวังว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้ นะครับ ถ้าเกิดช่วยกันได้เนี่ยก็ ผมว่าดีกับทุกคน นะครับ แล้วเราก็ หวังว่าจะรับความร่วมมือที่ดีกับทุกท่านต่อไป ขอบคุณครับ